วัสดีค่ะพี่น้องทุกคน วันนี้ข้าพเจ้าจะมาถวายเพลงพิเศษนะคะ เพลงขอจงกลับใจ มีพระคำมาหนุนใจพี่น้องด้วยค่ะ ในพระธีโยบทที่ 3 ข้อ 2 นะคะ จงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว อาเมนค่ะ ฟังให้พอนะคะ เชิญและชวนกันเข้ามาเถิดพี่น้อง ไม่ต้องเกรงใจ มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่จะเล่า เชิญเข้ามาฟัง เรื่ององค์พระคริสต์ผู้ครองบัลลังก์ เพื่อรับพระเยซูมาเป็นมนุษย์ ด้วยเท้า ก็เพื่อเราทุกคน องค์ทรงช่วยเหยียบย่ำประณามจนสิ้น ถูกเขาลากดิน องค์ทรงถูกกางเขนจนตายบนกางเขนเพื่อรับแทนโทษทัณฑ์ พอวันที่สามทรงฟื้นชีวัน ก็ชั่วของท่าน ขอผู้กลับใจ โอ้ยอย่าหลีกหนีห่างทางไปไกล ขอจงกลับใจรีบรับเอาพระคุณ ชีวิตของท่านจะสดสวย ก็พระผู้ช่วยทรงไถ่ชีวิต ชีวิตของท่านจะมีความหมาย ก็เพราะผู้ไถ่ประทานชีวิต รักพระเยซูคริสต์เชื่อเถิดน้องพี่ รีบรับเอาพระคุณ เชิญและชวนกันเข้ามาเถิดพี่น้อง ไม่ต้องเกรงใจ มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่จะเล่า เชิญเข้ามาฟัง เรื่ององค์พระคริสต์ผู้ครองบัลลังก์ทรงสวรรค์ เพื่อรับพระเยซูมาเป็นมนุษย์ มาเดินด้วยเท้า มาเพื่อเรา ก็เพื่อเราทุกคน องค์ทรงช่วยเหยียบย่ำประณามจนสิ้น ถูกเขาลากดิน องค์ทรงถูกกางเขนจนตายบนกางเขนเพื่อรับแทนโทษทัณฑ์ พอวันที่สามทรงฟื้นชีวัน ก็ชั่วของท่าน ขอผู้กลับใจ โอ้ยอย่าหลีกหนีห่างทางไปไกล ขอจงกลับใจรีบรับเอาพระคุณ ชีวิตของท่านจะสดสวย ก็พระผู้ช่วยทรงไถ่ชีวิต ชีวิตของท่านจะมีความหมาย ก็เพราะผู้ไถ่ประทานชีวิต รักพระเยซูคริสต์เชื่อเถิดน้องพี่ รีบรับเอาพระคุณ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ